แกแต่
สวัสดีครับ
ก็
พบกับช่องช่างเดี่ยวชาแนลนะครับ
เทคานเสร็จแล้วก็จะ
ตอนนี้ก็เริ่มเทคานแล้วครับ
นะครับเทคานต่อนะครับ ยึดเพราะว่ายึดเสาให้มันแน่น
เนี่ยปูนผสมเรียบร้อยแล้ว
ยิงเสาก็เทเด้อ
ตามสูตรเนาะช่างเนาะโซมา
ยิงเสาก็เทโอบไปเลย
ช่างก็บอกตามสูตรแล้วครับ ก็มีช่างพง
โอเคนะครับคลิปนี้ก็
น้องก้าวโกโกไลท์นะครับ
ประมาณนี้นะครับทุกท่าน
แล้วก็
แรงจริงๆแรงจริงๆครับผม
กัปตัน 99ครับ ตันดำซิ่ง
ครับ โอ้ดูนี่ช่างเดี่ยวใส่หินเมื่อกี้ เต็มหมดเลย
นะครับ
กางเกงตัวนี้สงสัยต้องทิ้งครับ
ทิ้งครับ
ครับผมเป็นเพราะช่างเดี่ยวครับ
ครับ ซื้อใหม่เนาะ
นี่กัปตันน้ำซิ่ง
ครับผม
เหนื่อยเลย
พักเศร้าเมื่อยกันครับเดี๋ยว
พักเศร้าเมื่อยนะครับ
เราก็จะเติมหินต่อ เติมหินต่อถ้าไม่พอ
เขาก็ไปแนะกันแล้วครับคุยกันปรึกษากันนะครับ ฝั่งนู้นก็ไม่ได้รู้สึกรู้สาอะไรครับ
ปูนทำไมมันเป็นสีแบบนี้เนาะ
คุณ
สีแปลกๆเนาะสีแปลกๆไม่ออกเขียวอ่ะไม่ออกเขียวนะครับ
มันเหมือนปูนฉาบ
โอ้ทนายเมื่อละ
งาน
เราเมื่อ
ก็ต้องเกียร์กลับแล้วนะครับเมื่อกี้ก็บีบแกปิ๊กปิ๊กปิ๊กอยู่นะครับ
ปูนฉาบ
คุณมีความรู้สึกยังไงครับ
โอ้
เทพื้นเลยเนาะ
ใช่ครับ
ทางฝั่งนู้นน่ะ
เพราะว่า
เขาหอบแล้วนะครับ
หอบแล้วบ่
ครับ
ผมเร่งนะครับผมเร่งนะครับ
ผมก็หอบแล้วเมื่อกี้นี่หอบมาทางนี้เลยฝนตกมาใช่ครับ
หอบมาทางนี้เนาะ นึกว่าหอบ
ยังครับ
อันเหนื่อยนะครับ
โอ้ เหนื่อยเหมือนกันครับ
ช่างคนหนึ่งแบกขึ้นหลังคาเลย
โอ้
ขึ้นตรงหลังคาก่อน
เดี๋ยวเทคานเสร็จแล้วก็จะมุงเลยนะครับ นะเริ่มตัดแล้วครับนะครับ ช่างเริ่มตัดแล้ว
นี่ มือ
เอาหินใส่อีกไหม
ว่าเขาว่าผมยกเนี่ยเจ็บเลยนะ
อ๋อดินพื้น
ยัง ผมเลย
หมอบอยทำงานหนักมันบ่
หมอยังพอยกนักผม
อ๋อ
ลืมตัว
ลืมเนาะ
ลืมตัว
ระวังตัวด้วยทำด้วย
ฮะ
ระวังเนื้อระวังตัวเนี่ยนะ
เพิ่นน่ะว่าถ้าหำมันบ่เป็นหยัง
โกโก้ไลก็ บอกแล้วครับทำงานหนักไม่ค่อยได้เจ็บหน้าอก
จะมีช่างอยู่แล้ว
บ่มันรถล้มเด้
ใจ
ตอนนั้นเจอรถล้มนะ
ได้ไวกว่าเดิม
เป็นยังไงก็ครับ
เพราะ
จึงเจ็บหน้าอก
มันร้าวกระดูกมันร้าว
ลูกลาวบ่
แม่นครับ
ใช่ใช่นี่ผมแป๊บเดียวนอกกับตันเนาะ
ลืมข้าวเมื่อตอนเด็กยกท้อนี่
เอาเขาเสื่องรถเขาอีกหรือวะ
แทน
<laughs>
โอ้ เฮียอีกแล้วรถผม
ซื้อได้นี่นะครับผมก็เคยบอก
มีรถมอเตอร์ไซค์คันเดียวนะเขาก็เสื่องเอาเสื่องเอาเลยนี่
ว่าจะช่วยกันนะครับผม
ชีวิตนะครับ มีมอเตอร์ไซค์ห้างคันเดียวขี่มากอ่ะ
ทุบพื้นนะครับให้พื้นมัน
ต้องสองกระบะครับ
ให้มันอันนั้นนะเอียงนะให้มันแน่นนะครับ
ใช่
อืม
ข้างนอกก็เทคานไปข้างในก็
ล่างแล้วนะครับ
ปรับรับพื้นดินนะครับ
พรุ่งนี้ก็ พอ ครับ อาบนะครับเสร็จนะครับ รวดเร็วทันใจนะครับช่างทำคุณหนึ่งของเรานะครับ
เดี๋ยวอีกประมาณชั่วโมงหนึ่งเนี่ยพอคานแห้งปุ๊บเขาก็ก่อเลยครับ
ช่างมาจากไสครับนี่ครับ
ไม่แน่นะครับ
คนบุญครับ
มาจากกวนบุญเนาะอ๋อนะครับช่างมาจากกวนบุญนะครับ
ไม่แน่เขาจะก่อค้างกลางคืนก็ได้นะครับถ้าปูนแห้งนะครับทุกท่าน เพราะว่าเขาต้องเร่งนะครับ นี่คืองานเหมานะครับพี่น้องทุกท่าน โอเคครับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับพี่น้องทุกท่านเนาะ เจอกันใหม่นะครับ
ประมาณไหนครับ
คลิปหน้านะครับทุกท่าน สวัสดีครับ
อันแค่นี้แค่นี้กับแค่นี้ ครับเรามาดูช่างเรา เทคานนะครับ มาตรฐานมากครับ ปกติดินเก่าๆแล้วก็ ห้องน้ำขนาดนี้บ่ต้องเทคานก็ได้เนาะสร้างเนาะ แต่นี่เทได้นี่
ครับ เทให้มันแน่น
เทมันแน่นเนาะรองรับ
ให้มัน แน่น ให้มันแข็งแรง
แม่น
โอ้โหเสียงทุบนะครับผม ถ้าเกิดช่างเดี่ยวนอนลงอยู่น่าจะแปรและแป๊ดเลยนะเนี่ย เอาแดดออกแล้วนะครับ เมื่อกี้ฝนจะตกนะครับ แต่มัน ไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะครับ
แล้วก็จะอยู่เป็นกำลังใจให้ช่างครับ มุงหลังคาเลยบ่ช่างมื้อนี้ มุงรถนะ
มันบ่มีไม้แปร
บ่มีไม้แปร
ครับ แปรชีวัวยังบ่ได้มา
อ๋ออยู่ไสล่ะ
อยู่แต่บ้าน
อ๋อ เร็วมากครับ นี่ครับ เริ่มอัดดินนะครับปรับเกลี่ยแล้วก็อัด ทางนั้นก็เท ทางนั้นก็กำลังตัดฟุก
ผสมปูน
ไว้ทำหลังคา
ห้องน้ำบ้านที่
เริ่มฉลาดขึ้น
ตีนเหยียบย่องลงรถ มันเหลือเฟือแล้วนี่นะ บ่ต้องอันนั้นดอกตีนเหยียบย่องลงรถ อ้าวอีหลี ครับ ดินเขาตั้งเฮิงแล้วเนาะเออ เสื้อผมนี่นะ
เนาะ
บ่เห็น
มันยังชี้ได้แล้วนี่เนี่ยมันถมอยู่แล้วนี่
เทโคกผม
นี่
ครอบมันชี้ได้เทได้ช่างเลย
เอาเลยครับ
ครอบมันนี่เลย
อืม
ออกมาประมาณเท่านี้
บ่ยากดอก
คืบนี่นะ
นายประยุทธ์ ว่าอยู่บ่ ผมเลยบ้า
บ่อยากตะลอ
เกี่ยวตักเกี่ยวตัก
เอาสำหรับแค่นี้คลิปนี้นะครับ แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ